สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำคลิปดูดวงประจำเดือนธันวาคม 2563 เดือนสุดท้ายของปีแล้วค่ะ เดี๋ยวกลางๆเดือนเรามาดูว่าปีหน้าภาพรวมจะเป็นอย่างไร ทีนี้มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้ มันจะส่งท้ายปีเก่าแบบไหน ก็เช่นเคยเนาะจันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปแบบของไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ เอาละ แล้วก็ทุกครั้งที่จะต้องบอกเอาไว้เลยว่า การดูดวงแบบนี้มันคือการดูดวงแบบภาพรวมแนวโน้มแนวทาง ไม่ได้กำหนดดวงชะตา และไม่ใช่ของคนใดของคนหนึ่ง เราดูเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยว่า ภาพรวมในเดือนนี้มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังหรือว่าจะต้องเตรียมตัวรับมือกันบ้าง เดือนนี้คุณได้ไพ่ Coffin นะคะไพ่โลงศพไพ่ดวงดาวแล้วก็ไพ่ดอกไม้เอาล่ะไพ่ลิลลี่นะ ช่อบูไม่ใช่ลิลลี่เป็นช่อบูเก้ เดือนนี้เราเห็นถึงความสำเร็จและการช่วยเหลือมีการช่วยเหลือสนับสนุนบางอย่าง แต่ว่าเดือนนี้ คุณจะมีแนวโน้มที่จะหยุดการกระทำอะไรบางอย่างนะคะ บางคนกำลังคิดว่าอยากจะออกจากงาน ซึ่งไปสู่ซึ่งคือการยุติครั้งนี้มันจะเป็นแนวทางสู่ความสำเร็จนะคะ บางคนออกจากงานหรือว่าบางคนที่จะทำอะไรค้างอยู่ก็ตัดสินใจเลิกเพื่อไปทำสิ่งอื่นที่มันดูน่าจะสดใสกว่า หรือบางคน ตัดความสัมพันธ์ที่มันเป็นอันที่มันเขาเรียกว่า toxic อะมันเป็นพิษกับชีวิตออก เพื่อที่จะไปเริ่มต้นอย่างอื่น ซึ่งคุณมีไพ่ดอกไม้หมายถึงความการสนับสนุนจากครอบครัว แล้วก็ไพ่ดวงดาว หมายถึงแผนที่ชีวิตที่กำลังจะไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจเพื่อเอาอะไรที่มันไม่จำเป็นจากชีวิตออกไปนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน ซึ่งมันดีตรงที่รอบข้างของคุณมีคนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะ คลิปนี้จะรวมกันเลยนะทั้งคือเดี๋ยวช่วงความรักเราไปว่ากันในช่วงหลัง แล้วก็เดี๋ยวช่วงแรกจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพอะไรก็ว่าไปดูอยากให้ดูให้ครบนะคะ จะพยายามไม่ให้คลิปมันยาวมากจนเกินไป เอาล่ะ มาดูการงานสำหรับคนที่มีงานประจำ เดือนนี้คุณได้ไพ่ Two of Pentacles เห็นไหมตัดสินใจ King of Swords แล้วก็ The Empress มันมีเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณไม่มั่นใจเลย ไม่ค่อยแน่ใจอย่างเช่นว่าบางคนอาจจะต้องถูกบังคับให้ออกโปรเจกต์ใหม่ ให้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ด้วยตัวของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำที่คุณยื้อมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็คือเราไม่มั่นใจแต่ว่าคุณจะถูกบังคับให้ต้องทำให้เริ่มได้แล้ว หรือบางคนเนี่ย อยู่ในที่ทำงานเขาเรียกว่าอาจจะต้อง ประเมินหรือมันต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณต้องส่งต้องเป็นการตัดสินแต่คุณละเลยมานานเดี๋ยวนี้คุณจะถูกบังคับให้ทำซึ่งมันเป็นผลดีนะคะมันจะเป็นเหมือนตอนสุดท้ายที่เขาประเมินออกมาเป็นว่าเป็นอย่างไร แต่คุณไม่มั่นใจกับผลงานของคุณเลย Two of Pentacles ลังเล King of Swords ตัดสินใจหนักมากแต่มันก็ต้องทำนะคะแต่ว่า The Empress เขาบอกว่า คุณเลี่ยงไม่ได้หรอกมันเป็นหน้าที่รับผิดชอบแล้วมันจะส่งผลให้เกิดอะไรดีๆหรือว่าเกิดการงอกเงยบางอย่างในที่ทำงานหรือว่า ในสาขาวิชาชีพของคุณ เพื่อนร่วมงานเดือนนี้ <laughs> เหนื่อยพอกันนะคะ อาจจะรู้สึกว่าคือเราเห็นถึงบอกมันมีไพ่ดาบก็เลยขอไพ่ขยายเดือนนี้ทำงานหนักมากหนักจริงหนักหน่วงรวมถึงเพื่อนร่วมงานของคุณเขาก็ทำงานหนักซึ่งบางครั้งการทำงานหนักของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องมารับผิดชอบหรือมันเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับเราด้วยนะกลายเป็นว่าแทนที่จะช่วยกันกลายเป็นเอามาถมซ้ำเติมกันนะคะเดือนนี้แล้วก็ให้ระมัดระวัง เราเห็นว่าบางคนที่คุณอาจจะเชื่อใจมาตลอดเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าเขาดีหรือเปล่าคุณจะรู้แล้วล่ะว่า เขาไม่ได้ทำเพื่อใครเขาทำเพื่อเขาเองทุกอย่างที่เขาดีกับเราก็แต่เขาไม่ได้คิดร้ายกับเรานะทุกคนทำเพื่อตัวเองดังนั้นมันอาจจะวิธีการทำของเขามันอาจจะมาก้าวก่ายล่วงเกินทำให้บรรยากาศในการทำงานของเราเนี่ยต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มันเด็ดขาดแล้วก็ เรียกว่าช่วยเหลือกันไม่ค่อยได้ มีแต่บางคนโดนโยนงานเข้ามารับให้มาโยนงานให้มาทำเพิ่มอะไรประมาณนี้ในเดือนนี้แต่ปลายเดือน มันจะแผ่วลงแล้วก็จะได้รับผลดีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงโดยเฉพาะที่เป็นผู้หญิงหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเขามองเห็นนะเขามองเห็นว่าคุณมีประสิทธิภาพมีผลงาน ที่จะไปต่อได้แต่ว่าคุณอาจจะลังเลดังนั้นเดือนนี้ทุกอย่างต้องชัดเจนนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนที่คนทำงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัว โอ้ คุณได้โอ้ไพ่ Ten of Pentacles ไพ่เงินขึ้น The Lover Five of Swords ไพ่บอกว่าเดือนนี้เรื่องธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะต้นเดือนช่วงต้นเดือนจะดีมากๆเขาเรียกว่าอะไรอะเท่าคือเดือนนี้ธุรกิจน่าจะประสบความสำเร็จเป็นที่ต้องการของตลาดสามารถที่จะได้กำไรจากสิ่งที่ทำค่อนข้างเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนว่าปลายปีพอมาชำระสะสางคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมัน มีรายจ่ายที่คุณจะต้องเสียอยู่ประมาณนึงเดือนนี้เงินมันเข้ามือเยอะแต่มันก็มีเรื่องที่คุณต้องไปเคลียร์นะคะอาจจะเป็นภาษีหรือเป็นค่าโบนัสลูกน้องหรือเรื่องอะไรที่คุณค่าเช่าร้านที่ผัดเอาไว้ยังไม่ได้จ่ายเดือนนี้ ดังนั้นเงินเข้ามือมาแล้วแต่ว่าคุณต้องเอาไปเคลียร์กับเรื่องอื่น หรือเคลียร์ให้คนอื่น ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานเดือนนี้ดีมากทุกอย่างดี แต่ถ้าพูดถึงเรื่อง รอบตัวปัญหาก็เยอะมาเป็นเงาตามตัวเลยค่ะ มีทั้งสองด้าน ประคองตัวไปยังไง ประคองตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจ เงินเข้ามากแค่ไหนก็ตามมันก็ยังไม่ค่อยพอ มันต้องเอามาแก้ปัญหานะคะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าที่คุณไม่มีอะไรเลย เดือนนี้ยอดขึ้นทุกอย่างขึ้น แต่ต้องไปเคลียร์ปัญหาเดิมๆที่ซ้ำๆอยู่ แต่ว่าเงินเข้านะ บางคนอาจจะ บางคนเดือนปีนี้มีเกณฑ์ที่จะใครจะย้ายร้านหรือว่าคิดจะออก รถเพื่อที่จะมาทำธุรกิจอะไรใหม่มีโอกาสนะคะ แต่ขอให้ดูในช่วงต้นเดือน กลางเดือนเนี่ยคุณจะเริ่มไม่ค่อยมี จะเริ่มใช้ความรู้สึกอยากใช้คำว่าอยากมากกว่า ต้นเดือนเนี่ยมันจะมีทั้งกำลังทรัพย์แล้วก็กำลังใจกำลังสมองในการทำงาน ปลายปีจะแผ่วเคลียร์ปัญหาเป็นช่วงของการเคลียร์ปัญหานะคะ ทีนี้มาดูคนที่กำลังหางานกันบ้าง เดือนสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร คนที่กำลังหางานเดือนนี้คุณได้ The Star Ace of Wands Eight of Cups ถ้าใครที่จะทำงานประจำแล้วว่ายังโอกาสไม่ค่อยดี แต่เดือนนี้คุณจะได้ลู่ทางทำธุรกิจที่เป็นของตัวเอง หรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือบางคนอาจจะไพ่ตัวนี้มันได้ลองมันได้เปิดมันได้เผยฝีมือของตัวเอง แต่ The Star เนี่ยมันยัง เอางี้ ถ้าสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดก็คืออาจจะได้เรียกไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งเป็นงานที่เขาจะรับคุณแหละ แต่ว่าคุณดูเงื่อนไขอะไรบางอย่างแล้วคุณน่าจะไม่ค่อยพอใจ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน่าจะไปจังหวะของมันเนี่ย จริงๆจังหวะมันมาแล้ว แต่คุณน่าจะไม่พอใจกับมันสักเท่าไหร่ น่าจะไปลองของปีหน้า แต่ว่าบางคนนะคะ ถ้า มีคนเรียกมีเกณฑ์สัมภาษณ์งาน หรือว่าอาจจะได้รับงานมาทำที่บ้าน หรือมีลู่ทางทำอะไรบางอย่างที่เป็นธุรกิจของตัวเอง เดือนนี้ไม่แย่นะ เราเห็นว่าไม่แย่ ไม่แย่ แล้วก็มีโอกาสมีเงินทองเข้ามือ มีงานเล็กๆน้อยๆ มีโอกาสได้แสดงฝีมือมาพร้อมกับค่าขนม คือเดือนนี้คุณจะรอดไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนตัดสินใจว่าคุณจะทำงานนี้ไหม หรือจะไปสัมภาษณ์หรือจะรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้จะ อยู่ที่เราตัดสินใจเป็นต้นนะ โอเค ทีนี้มาดูนักเรียนนักศึกษากันบ้าง นักเรียนนักศึกษาเดือนนี้นะคะ <laughs> Page of Swords ยากมากเลยเนาะ Seven of Cups เหมือนไล่จับความรู้แต่มันจับไม่ได้ King of Cups พอไหว แต่ยังไม่พอที่จะ รอด ใช้คำว่าอย่างนี้ พอไปได้เหมือนใกล้ๆจะเข้าใจ แต่ว่าหนึ่งคือเราอาจจะยังไม่ขยันไม่ค่อยพอ แล้วก็มีทัศนคติบางอย่างรู้สึกโหมันไม่เข้าหัวเลย เดือนนี้คุณจะแบบแบงค์ไปหมดเลยนะคะ ต้องใช้ความเมตตากรุณาปราณี จากเพื่อนและอาจารย์ อยู่ในห้องเหมือนจะเข้าใจ กลับมางงทำไม่ถูกนะ เพราะว่าอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่ามีเพจ of Swords ขึ้น คือคิดงง ตัดสินไปแล้วมันมีความคิดไอเดียอยู่แบบนึง แต่ว่าพอมันเอาเข้าจริงๆ เหมือนจะเข้าใจ7ถ้วย เหมือนมันง่าย นั่งทำกับเพื่อนง่าย ทำงานแบบฝึกหัดกับอาจารย์อยู่ในห้องทุกอย่างเข้าใจ แต่พอกลับมาแล้วแบบเกือบเข้าใจใช้คำแบบนี้ดีกว่า ดังนั้น High Priestess อ่านให้เยอะค่ะ ไพ่บอกว่า กลางคืนเดือนนี้คุณจะมีความขยันในช่วงกลางคืน แล้วจะอ่านเข้าหัวมาก เงียบๆ เปิดเพลงเบาๆไว้ก็ได้ แล้วก็อ่าน ช่วงกลางคืนอ่านไปเขียนไป ถ้ามีการจดด้วยมือจะทำให้มันเข้าสมองมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่พระจันทร์ ไพ่พระจันทร์นี่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการอ่าน การเขียน การเรียนรู้ เขาจะเก่งเรื่องนี้ แต่ว่า เขาจะมีอารมณ์อ่านหนังสือขยันในช่วงกลางคืนดังนั้นเดือนนี้แทบจะไม่ต้องนอนเลยแหละ เรื่องมาดูในเรื่องเงินกันบ้าง ชาวราศีกุมมาดูสิคะเดือนนี้ Kings of Wands Ten of Wands ทำไมมันมีแต่งานน่ะ เงินมันน้อยอ่ะ Knight of Pentacles เงินเข้ามือไหม มีพอใช้ได้ เป็นเงินเย็นมากกว่าในเดือนนี้พอได้ อาจจะเป็นตกเบิกปันผลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นเงินที่เราได้ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่งานมันมาเยอะมาก ล้นมือเลยทีเดียว ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็เงินงานแบบเข้างานเข้าเพียบมีอะไรที่ต้องทำค่อนข้างเยอะ บางคนอยากจะ เห็นลู่ทางในการหาเงิน แต่ว่ามันงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนัก รับไปทั่วเลย รับมาแต่งานเงินน้อยเงินไม่ค่อยเข้ามือนะคะ แต่ประคองตัวไปได้เรื่อยๆ เดือนนี้เราเห็นว่าชาวราศีกุมนอกจาก คือมีเงินนอกจากจะมีเงินเข้าของตัวเองพอใช้จ่ายแล้วเนี่ย เงินที่ได้มาส่วนหนึ่งยังต้องไปช่วยเหลือคนอื่น หรือว่ามีเรื่องต้องจ่ายด้วยความ อาจจะเป็นภาษีสังคม หรือจ่ายเรื่องลูก เรื่องหลาน เรื่องลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มีเงินเข้า มีเงินใช้จ่าย มีเงินพอใช้จ่ายของตัวเอง เป็นเงินที่ต้องใช้จ่ายปกติอยู่แล้ว เงินเข้าปกติอยู่แล้ว แต่ ที่สำคัญคือมันจะมี รายจ่ายด้วยความที่เราใจดีอะไรเงี้ย ต้องไปช่วยเหลือคนอื่น มีเรื่องของลูกของหลานเข้ามานะคะ ที่มาดูสุขภาพกันบ้าง สุขภาพและการเดินทาง โอ้ Four of Wands Two of Swords Queen of Cups สุขภาพ ตรงนี้ ถ้าสุขภาพจริงๆค่อนข้างจริงๆเราถือว่าแข็งแรงนะมีเรื่องอาจจะมีสายตามีเรื่องของสายตาและไมเกรนจากภาพเลยที่เห็นคือเดือนนี้ บางคนรู้สึกปวดหัวไปเช็คแล้วปรากฏว่าเอาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงเงี้ยนะคะเดือนนี้ อย่างอื่นไม่ค่อยมีปัญหามากมันเหมือนแบบช่วงนี้เดือนนี้สบายๆไปได้เรื่อยๆ อาจจะมีน้ำหนักขึ้นบ้างเล็กน้อยสังสรรค์ค่อนข้างเยอะไปงานเลี้ยงหรือได้รับของฝากจากเพื่อนจากคนนั้นคนนี้นะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรน่ากลัวน่าเป็นห่วงส่วนคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเดือนนี้จะทรงจะสามารถเอาตัวรอดได้แต่ว่า ให้ระวังอย่างเดียวเรื่องอาหารการกินเดือนนี้ค่อนข้างจะตามใจตัวเองกิน เราว่ากินของที่มันปรุงค่อนข้างเยอะหรือว่า มันมีรสมันเยอะมันมีเครื่องปรุงมันมีอะไรเยอะๆเต็มไปหมดอะไรเงี้ยทำให้มันอาจจะมีผลคอเลสเตอรอลเงี้ยมันไม่ได้เห็นผลแบบอ้วนขึ้นชัดเจนอะไรเงี้ยแต่มันมีบางอย่างในเลือดเพิ่มขึ้นน้ำตาลสูงไขมันเพิ่มคอเลสเตอรอลเพิ่มแต่ว่าโดยทั่วไปและภาพรวมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์แข็งแรงอยู่นะคะปัญหาอย่างเดียวที่เห็นชัดเจนคือเรื่องระบบสายตาแล้วก็ไมเกรนเล็กๆน้อยๆเรื่องคิดมากนอนพอไหมเราเห็นว่านอนพอแต่มีเรื่องให้คิด ไปตรวจสายตาเถอะถ้าใครที่ปวดหัวเราว่าคุณได้ตัดแว่นในเดือนนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องความรักนะคะขอล้างไพ่แป๊บหนึ่ง โอเค ล้างไพ่แล้ววางไพ่แล้วเดี๋ยวเรื่องความรักก็แบ่งเป็นเช่นเคยนะคะคนโสดแล้วก็คนมีคู่ เริ่มง่วง มีใครเป็นเหมือนเราไหมกินกาแฟต้องกินน้ำตาม ต้องล้างปากโอเค คนมีคู่เอาเราเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะคนโสดเดือนนี้โสดแบบโสดจริงๆนะ Queen of Cups Seven of Pentacles Empress Empress ทำไมไพ่คนท้องขึ้นมาเต็มเลยอะ ขอคำขยายค่ะ เดือนนี้มีโอกาสเขาเรียกว่าแม่สื่อแม่ชักมาเพียบคนโสดเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้พบกับคนที่ครอบครัวมีอย่างนี้ มีคนที่พยายามเพื่อนพยายามจะพามาหามีคนที่พ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย พยายามเหลือเกินแนะนำให้คุณรู้จักคนนั้นคนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าคุณถึงเวลาที่ต้องออกเรือนแล้วอะไม่ว่าจะเป็นคนผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามถึงเวลาที่คุณต้องออกเรือนจะมีคนพามารู้จักจะมีคนพามาให้เห็นคือใช้คำว่าเหมาะสม แล้วเดือนนี้คนจะมีโอกาสที่ได้รู้จักคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้รู้จักคนที่อายุมากหน่อย หรือเป็นคนที่ดูท่าทางภูมิฐาน ต้องบอกว่าคนนี้เราค่อนข้างขี้เก๊กนะคะ แต่ว่าหลายๆคนมองว่าเฮ้ยเหมาะสมกันกับเราเลยจะมีคนพามาแนะนำส่วนคุณผู้ชายคุณจะได้เจอผู้หญิงที่แบบแม่ชอบ แม่รู้สึกว่าคนนี้ถูกจริตแม่อะไรเงี้ย แต่คุณอาจจะรู้สึกแบบเฉยๆกับเขา จะมีคนพามาแนะนำ เดือนนี้เหมือนเขาไม่อยากให้คุณโสดแล้วอะ คุณก็บอกว่าน่าสนใจนะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าสามารถคุยมีอะไรบางอย่างคือเรียกว่าคัดมาแล้วอยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกัน จะมีเรื่องคุยจะได้มีโอกาสสานสัมพันธ์ แต่ว่าจะไปถึงเรื่องคนรักไหม อันนี้ต้องรอดู มันมีหนึ่งคือหน้าตาฐานะอะไรหลายๆอย่างมันดึงดูดกันและกัน แต่ว่าจะบอกว่าพอมาเจออาจจะยังไม่คลิกสักเท่าไหร่ต้องใช้เวลาในการดูใจค่ะ แต่ว่าจะมีคนพามามีคนเชียร์เต็มที่เลย ทีนี้คนที่โสดแบบมีคนคุยกันอยู่ ไม่ได้แบบต้องรอใครมานะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่แฟนเรามาดูเดือนนี้ Three of Pentacles Ace of Swords Ace of Wands บางทีก็หวาน บางทีก็ไม่หวาน บางทีก็เหมือนแฟนกัน บางทีก็เหมือนคนไม่รู้จัก มันเหมือนกับว่า ว่างเมื่อไหร่ค่อยคุย เดือนนี้จะเป็นประมาณนี้ ช่วงต้นเดือนอาจจะเจอกันบ้างเสาร์อาทิตย์วันหยุดตอนเย็นอย่างเงี้ยแต่กลางเดือนบอกเลยว่าต่างคนต่างเงียบหาย มีเรื่องต้องทำหรือบางคนจำเป็นที่จะต้องไปรับมีเรื่องรับผิดชอบ อะไรหลาย ๆ อย่าง เข้าไปเคลียร์งานบางคนเลิกงานดึกไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะ แต่ช่วงต้นเดือนจะพอมีบ้าง ไปปลายเดือนอาจจะไม่ได้เจอหน้าเต็มที่ช่วงใกล้ปีใหม่อาจจะเรียกว่า โทรหาโทรศัพท์หาหรือว่าบางคนทำงานอยู่ด้วยกันก็จะได้มาคุยกันในเรื่องงานเป็นซะอย่างนี้มากกว่า ความรักมันก็ไม่ กระเตื้องไหม มันไม่ค่อยกระเตื้องสักเท่าไหร่แล้วเรารู้สึกว่าคุณอาจจะเพิ่งคุยกับเขามาแล้วพยายามหาความคลิกกันอยู่ มันก็ยังไม่ค่อยคลิกนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์มันออกไปในเชิงเพื่อนร่วมงานหรือว่า คนคุยที่ยังไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปได้แค่ไหน ใช้คำว่า ว่างค่อยคุยอะไรประมาณนี้ในเดือนนี้นะคะ แล้วหลาย ๆ คนให้ระวังช่วงประมาณปลายๆเดือนเนี่ยเขาอาจจะหายจากเราไป คือเขาเงียบ ถ้าเราเงียบเขาก็เงียบอะไรเงี้ย หรือว่าอยู่ๆมารู้ตัวอีกทีนึงเอาหายไปเป็นเดือนเลยอย่างเงี้ย ดังนั้นความสัมพันธ์ของคนที่ยังไม่มีที่กำลังคุยกันอยู่ยังไม่ใช่แฟนเนี่ย มันจะดูมามาหายหายแล้วก็ไม่ค่อยสวีทหวาน เป็นช่วงว่าว่างแล้วถึงจะได้มีโอกาสมาคุยกันถามเรื่องพัฒนายังไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่นะคะ ยังอยู่ที่เดิมๆดีไม่ดีถอยไปด้วย ทีนี้มาดูคนที่เลิกรากันไป คุณตอนนี้ขอดูก่อนโสดแบบแฟนเลิกเพิ่งเลิกกับแฟนตอนนี้เป็นอย่างไร ตัวคุณเองตอนนี้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะก็ดูดีมีความสุขดีนี่ ดูเหมือนแบบฉันสามารถ move on ถึงแม้ฉันจะช้า ฉันจะ move ช้า แต่ฉันไม่ได้ move เป็นวงกลม ไปได้เรื่อยๆ ส่วนตัวเขาเดือนนี้ ตัวเขา High Priestess เหงานะ คุยกับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อย แล้วก็หว่านเสน่ห์แต่เหงาอ่ะ อยากเจอ อยากเติมเต็มตัวเองเยอะๆ มีใครคุยกับเขา มีคนตัวจริงหรือยัง เดือนนี้เขาน่าจะมีคนคุยแล้วนะคะ น่าจะตัดสินใจแล้ว คือเขาเหงาอ่ะ แล้วก็น่าจะเจอคนที่ถูกใจ จากหลังจากที่หว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆ น่าจะถูกใจแล้วล่ะ น่าจะมีคนคุยของสำหรับเขาในเดือนนี้นะคะ แล้วเขาคิดอย่างไรกับเรา จบแล้วจบเลย judgment ทุกอย่างเคลียร์ เราเคลียร์กันแล้ว ดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณเขาบอกว่า โอเค มันต้องเป็นแบบนี้ตัดสินไปแล้วจบแล้วนะคะ คุณจบหรือยัง แต่เราเห็นว่าคุณจบแล้ว Page of Wands ก็อาจจะมีอารมณ์บางอารมณ์อยากจะเจอเขาบ้าง อยากได้ยินข่าว แต่ว่าเนี่ยไพ่ของคุณเดินออกมาแล้วนะคะ move ไปแล้ว คุณ move ช้าแต่ move แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งสองฝ่ายต่างมีความสุขในชีวิตของตัวเอง เขาอยากจะมีโอกาสได้กลับมาเจอหรือคุยกันอีกหรือเปล่า มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้ข่าวคราวจากเพื่อนฝูง ทำไมเพื่อนพยายามให้กลับมาคบมาคุยกันน่ะ มีหลายๆคนพยายามให้คุณกลับมา มันมีสองแบบเลยนะ มีตั้งแต่คนที่แบบแกเขาแบบอย่างนั้นอย่างนี้กลับไปหาเขาไหม หรือมีคนพยายามเอาข่าวเข้ามาให้เราฟังตลอดนะคะ แล้วก็จะมีบางคนที่บอกแกดีแล้วแค่ไหนที่ออกมา มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คือจะบอกว่ามันจะมีเรื่องราวของเขาเข้าหูตลอดเวลา ทั้งที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะคะ ส่วนจะมีโอกาสได้คุยกันไหม Queen of Pentacles ว่าถ้าคุณไม่แสวงหาจะไม่ได้เจอ แต่ถ้าคุณอยากเจอจริงๆ มันมีคนพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะ ถามในเมื่อเขามีคนอื่นมาแล้ว คุณก็ move แล้วก็นะเดือนนี้ไม่น่าจะมีโอกาสได้มา cross path กันนอกจากคุณอยากจะเจอเขาจริงๆ ก็ต่างทางใครทางมันต่างคนต่างได้ดิบได้ดีไปแล้วนะคะ เป็นนี้สำหรับคนที่โสดแบบสนิทสนิทถามว่าจะมีแล้วภายในเดือนนี้จะมีโอกาสได้เจอใครใหม่ไหมจริงๆต้องไปดูในมุมของคนโสดนะ แต่เราจะหยิบไพ่พิเศษให้ มีโอกาสนะคะ โดยเฉพาะคนที่เดินทางบ่อยๆ หรือว่าคนในที่ทำงานที่เล็งคุณอยู่สักพักแล้วว่าเฮ้ยโสดแล้วอะไรเงี้ย ยิ่งคุณเปิดตัวแล้วว่าฉันโสดฉันพร้อมจะมีคนพยายามพาเข้ามา มีคนพยายามพาตัวเองเข้ามา หรือมีคนมาแนะนำก็เหมือนกันกับไปดูคนโสดนะคะ โสดแบบประเภทแรกนั่นแหละคุณ ดังนั้นเดือนนี้ไม่เหงาหรอก มีคนพยายามเติมเต็มชีวิตคุณตลอดเวลา เอาล่ะ แล้วคนที่มีคู่ล่ะ คนที่มีคู่เดือนนี้ Seven of Cups ดู oh Six of Cups Eight of Wands ความรักมันดูหวานแหววเหมือนเด็กเหมือนอายุเป็นแบบเด็กม.ปลายอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ ดูหวานหวานดูเดือนนี้ดูแฟนตาซีแฟนตาซีหน่อย บอกเลยว่าคู่นี้หวานแหววมีอะไรให้หวือหวาตลอดเวลามีอะไรเซอร์ไพรส์กันทั้งเดือนเลยนะคะ ยิ่งเฉพาะปลายปีแล้วก็บางคนถึงขั้นวางแผนว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน คนที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย คุณจะมีอารมณ์แบบหวานอยากกลับไปจีบอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่แบบคบกันใหม่ๆ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีคู่อยู่ด้วยกันแล้ว อาจจะวางแผนถึงอนาคตมีลูกอะไรเงี้ยแล้วก็ บอกเลยว่าเดือนนี้น่ารักไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบ แต่มันจะมีบางจุดที่หวือหวาให้ตื่นเต้น คู่ของเราจะมีอะไรมาให้เราตื่นเต้นเซอร์ไพรส์รู้สึกสดชื่นตลอดเวลา เดือนนี้ดีค่ะ เดือนนี้น่ารัก เราก็ไม่พูดมากนะ เพราะมันดีแล้ว ทีนี้คนที่มีปัญหาเรื่องมือที่ 3 ตัวคุณเองเป็นอย่างไร Page of Swords มีข่าวอะไรไม่รู้เข้าหูตลอดเวลา แล้วคุณก็รู้สึกคิดลบ เครียด เครียดมากไหม พอสมควรแต่ไม่ได้แบบ หนักหนามาก ยังพอไหว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไง อีกฝ่ายที่เป็นมือที่ 3 ฝ่ายที่เป็นมือที่ 3 รู้สึกถูกหลอก รู้สึกตัวเองแบบ รู้สึกตัวเองเป็นคนไม่ดี รู้สึกว่าคนอื่นมาหลอกเรา แต่ก็ยังอยู่ในจมปลักยังอยู่จุดนั้นนะ ยังไม่ได้ออกมา คนกลางล่ะ คนกลางรู้สึกว่า Four of Swords พักก่อนแก้ไม่ไหว คือสะสมปัญหาไว้เยอะจนแก้ไม่ถูกอะคนกลางไม่รู้จะเอายังไงแล้วเนี่ย กับคุณเขาก็ จริงๆเขาไม่ค่อยอยากจะคุยเรื่องนี้กับคุณ เขาต้องไปสางเขาน่าจะมีปัญหากันกับคนที่เป็นมือที่สาม เหมือนมือที่สามเนี่ยหาว่าเขามาหลอกไม่ได้บอกว่ามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าบอกไปแล้วว่าเลิกกับเรา แต่จริง ๆ แล้วยังไม่เลิก ส่วนตัวคุณเองเนี่ย คือรอเคลียร์อยู่เครียด แล้วความสัมพันธ์เขากับผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงกับมือที่สามเป็นอย่างไรนะตอนอย่างที่บอกนะคะว่ามันไม่ค่อย work ลักษณะความสัมพันธ์อีลุงตุงนางเนี้ยเดือนนี้จะออกมาเป็นยังไง The Star นิ่งอย่างไม่น่าเชื่อ อู้ Hermit แปลกจังนิ่งเงียบทั้งหมดเลย คือคุณแทบจะไม่ได้ข่าวคราวกับเขาเลยอะนะคะ คุณเองก็นิ่งเครียดแต่นิ่งสองฝ่ายนี้ก็แบบเหมือน สงบแล้วก็ ตอนนี้ทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเลย มันไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย แล้วหลาย ๆ อาจจะเป็นต้องใช้ธรรมะเข้าข่ม ใช้การปลงในความรู้สึกนี้ มันไม่ขยับไปไหนมาไหน แต่มันไม่ได้แย่ มันไม่ได้แบบทำให้เรา มันไม่ได้burden เราจนแบบจะเครียดมาก เราแค่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงนั้นแต่ยังไม่ได้เริ่มแก้ แล้วมันจะลงเอยยังไงเดือนนี้ Nine of Cups เดือนนี้เขาบอกว่าคุณจะสบายใจเป็นพิเศษ เพราะมันจะไม่มีอะไรมากวนใจ คุณรู้ว่ามีปัญหาแต่คุณรู้สึกว่ายังไม่ถึงขั้นที่คุณจะต้องลงมืออะไรมากมาย จบไหมปัญหานี้ ปัญหานี้ยังไม่จบนะคะ ยังไปยังมาเรื่อยๆ ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ยังเคลียร์ไม่ได้ แต่มันมีทางออกรออยู่แล้ว เพียงต้องใช้เวลา คืออันดับแรกคือต้องเป็นคนของเราอ่ะ เดี๋ยวเขาจะไอ้คนกลางไม่ใช่คนของคนกลางเนี่ยต้องไปเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมี action แต่เดือนนี้ทุกอย่างนิ่งสงบแทบจะไม่เคลื่อนไหว เขาเองก็ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยต่างเบื่อ แล้วก็รู้สึกเสียความรู้สึกทั้งหมดเลยนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรอุยาวอีกละ See the light เดือนนี้คุณจะเห็นหนทางอะไรบางอย่างนะคะ มันอาจจะยังไม่ถึงจุดมุ่งหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักหรือเรื่องเรียน แต่คุณจะเห็นแล้วว่าฉันจะต้องเดินทางไปยังไง Put the other first เรื่องบางเรื่องที่ตอนอันเนี้ยเราบอกทุกคนนะ เราไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่ แต่เรื่องบางเรื่องไพ่บอกว่าวางลงก่อน อาจจะอย่างเช่นว่าให้ทำเรื่องอื่นที่เราคิดว่าสำคัญก่อน จัดลำดับความสำคัญดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางครั้งไม่จำเป็นต้องเป็นเราทุกครั้งที่ต้องทำอาจจะให้คนอื่นทำก่อนก็ได้ ให้ คือมันไม่จำเป็นต้องฉันคนแรกหรือไม่จำเป็นต้องทำเดี๋ยวนี้ ไม่จำต้องเป็นจัดการเดี๋ยวนี้ ลองใจเย็นๆนะคะ ให้คนอื่นลองทำไปดูก่อนรอจังหวะของเราเราเห็นแล้วนี่ว่าแสงสว่างมันจะไปทางไหน และสุดท้าย take bite size step ทุกอย่างนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานธุรกิจการเงินการเรียนความรัก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ คุณเห็นแล้วว่าคุณต้องเดินทางยังไง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะวิ่งอะไรเงี้ย มันไม่จำเป็นจะต้องถึงเข้าเส้นชัยคนแรก ถ้าคุณเดินไปมันเป็นเส้นทางของเราอะเนาะ เราเดินทางของเรา เดินช้าเดินเร็วอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นทางของเรานั่นแหละ มันไม่ไปไหนหรอก ขอคุณแค่อย่าหยุดเดิน โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปปี 64 มีอะไรยังไงเขียนได้นะคะ เจอกันสวัสดีค่ะ